ครับสวัสดีครับนะวันนี้มี Toyota Revo ครับนะสี่ประตูยกสูงเข้ามาแล้วครับนะเกียร์ออโต้ตัว E นะครับนะ สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบเก้า ครับเลขไมล์เพิ่งแสนเดียวครับโอ้โหนะสีสวยราคาดีๆครับนะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทนะครับผมแนะนำคันนี้โจทย์ดีฟรีดาวก็ยังมีให้อยู่นะสำหรับลูกค้าเครดิตดีก็สามารถฟรีดาวได้เหมือนกันดอกเบี้ยต่ำสุดผมมีให้นะครับ สองจุดสามเก้า สี่ ปีนะครับ สองจุดสามเก้า สี่ ปีนะได้ดอกเบี้ยเก๋งไปเลยนะสำหรับกระบะสี่ประตูยกสูงนะครับปี สองพันสิบเก้า ยังสามารถได้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะครับใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยผมนี่เหนือเหนือครับปล่อยรถมา สามร้อย สี่ร้อย คันแล้วครับใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับสวยมากนะครับนะมีแคลรี่บอยพร้อมเลยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยกับป้ายทะเบียนสวยๆครับห้าเจ็ดห้าหกส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยส่วนรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Toyota Revo สี่ประตูยกสูงนะครับนะหรือตัว PRERUNNER ตัว Cab โฟร์ นะครับนะ สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบเก้า ครับเลขไมล์เพิ่งแสนเดียวครับแสนกับอีก หนึ่งพัน นะครับนะแสนหนึ่งพันใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาด่วนๆราคาดีด้วยครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน กว่าบาทครับ ฟรีดาวน์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนะใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกังวลนะผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศติดต่อมานะครับนะผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยหรือใครอยากขึ้นมารับเองนะครับนะผมมีบริการนะครับนะเดี๋ยวผมจัดตั๋วเครื่องบินให้หนึ่งที่นั่งหรือใครไม่ชอบนั่งเครื่องบินนะครับหรือใครกลัวการบินนะครับผมแถมตั๋วรถทัวร์ให้ละกันนะครับอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้รถแรกแจกแถมหารถไว้ก่อนสงกรานต์นะครับขับรถกลับบ้านสงกรานต์นะต่างจังหวัดนะผมแนะนำคันนี้เลยนะครับมีแคลรี่บอยให้พร้อมนะนั่งหลังได้สะดวกสบายแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูความเดิมกันเลยนะครับนะโอ้โหนะแป๊บหนึ่งนะ อ่าเจ็บปากนิดนึงนะครับด้านหน้าก็เป็นตัวหน้าหล่อแล้วเรียบร้อยครับเป็นตัวกระจังสีดำเป็น no black ตัวนี้เลยนะพร้อมกับตัวโครเมียมครับสีสวยไม่แตกไม่ลอกสภาพของโคมไฟนะครับรอยหินกระเด็นไม่มีแน่นอนนะครับสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแบบนี้ครับนี่โอ้โหกระจังสวยมากนะครับนะใครอยากได้ไว้ใช้งานแค่ติดต่อมาด่วนๆเลยนะครับนะสวยทั้งสองฝั่งแน่นอนเก็บระหว่างตัวกันชนแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอ้ารถเกรด A คัดให้แล้วเรียบร้อยครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายไม่มีแน่นอนนะครับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยล้อแม็กสีสวยจากโรงงานนะครับให้ดูก่อนนี่เลย พร้อมกับยางวิสโตนครับปี สองพัน แป๊บหนึ่งนะยี่สิบเอ็ดนะครับนะเอาไปใช้งานยาวๆนะ เดี๋ยวผมดูให้เรื่องยางนะถ้ายางมันเสื่อมสภาพมากเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลยไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์นะยางใหม่เลยนะครับตัวนี้ก็ล้อแม็กสวยๆครับนะมาในขอบ สิบเจ็ด ครับขนาดยาง สองหกห้าทับหกห้า ด้านในซุ้มล้อครับ โอ้โหการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติแน่นอนครับนะ นี่ครับโอ้โหนะซีลทางมะพร้าวอยู่ครบบันไดอยู่ในสภาพดีแบบนี้คันนี้เข้าใหม่ครับใครอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมานะครับโอ้โหนะครับขออนุญาตดึงให้ดูนะครับ แครี่บอยนะครับนะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยครับนะใครอยากเอาไปใช้งานเอาไปใช้งานได้เลยครับตัวคัสซีไม่มีการตัดต่อแน่นอน นะครับนี่เลยนะรถเกรด A อยู่แล้วครับ ล้อแม็กสวยทั้งสี่ล้อแล้วก็ภายในครับให้ดูก่อนนี่นะครับตัวยางไม่เคยแตะถนนครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับนะศูนย์อาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ที่สำคัญอยากให้ดูสภาพแรกเข้าว่าสวยมากนะครับ ใครหารถไว้ใช้งานครับผมแนะนำคันนี้เลย นะครับนะถือว่าสวยถือว่าแจ่มกันชนด้านหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะที่สำคัญนะ ขออนุญาตเปิดครับ ที่เอามาถ่ายไม่ใช่กลัวอะไรนะไอ้ฝุ่นเยอะๆเนี่ย กลัวจองไม่ทันกันนะครับที่นี่ขายดีมากนะครับนะสำหรับกระบะสี่ประตูนะครับนะยกสูงนะ ยิ่งตัวรีโว่ด้วยนะคนตามหากันเยอะนะ ลูกค้าเยอะแยะนะ เอฟ ซี ผมก็เยอะแยะเหมือนกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับไลเนอร์สวยไม่ผ่านการใช้งานหนักมาแน่นอนนะครับและที่สำคัญครับคานด้านข้างนะครับ ของกันชนด้านหลังฝาท้ายนะหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้ว อ่านะสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวยเลยนะในส่วนของตัวแคลรี่บอยเดี๋ยวผมล้างให้ป้ายแดง R แน่นอน นะครับไม่ต้องห่วงป้ายแดง R แน่นอนนะครับนะ อ่าสวยๆหนึ่งที่โอ้โหนะหนึ่งคันไม่ใช่หนึ่งที่นี่นะครับ แล้วก็สันเหลี่ยมของฝั่งขวา โอ้โหนะ แจ่มไหม ผมว่าแจ่มเลยแหละใครที่ต้องการรถไว้ใช้งานนะแนะนำคันนี้เลยครับมือจับเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยครับและที่สำคัญตัวเลขคัสซีนะครับ ต้องมาดูก่อน อ่าไม่มีการเจียตอกใหม่นะครับ เดิมๆแน่นอนนะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานนะผมล้างบอกเลยว่าไอ้พวกนี้ป้ายแดงอายแน่นอนนะครับแต่อยากให้เห็นสภาพสีเดิมแรกเข้าครับสวยมาก นะครับนะสวยมากตัว E นะ สองจุดสี่ ตัว E เลขไมล์แสนเดียวราคาดีด้วยครับนะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ใครอยากตัดสดผมก็มีข้อเสนอพิเศษให้นะ ก็แค่ติดต่อมาแค่นั้นเลยนะครับแล้วก็เรื่องประสบการณ์ช่องนี้นะครับเป็นช่องกระบะล้วนๆครับใครที่ต้องการนะติดตามไม่ได้นะครับ จริงใจนะชัดเจนพูด ดีที่สุดนะต้อนรับบริการดีที่สุดนะช่องนี้เลยนะสำหรับกระบะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยแล้วก็เครื่องเล่นสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เบาะคู่หน้าก็ไม่ได้ขาดไม่ได้ยุบตัวนะครับ นี่เลยนะ ในส่วนของคาน B ครับหัวน็อตโอ้โห นะสวยขนาดนี้เลยครับแล้วก็คาน A นะครับนะหัวน็อตเห็นไหม แจ่มมากนะครับ และที่สำคัญเนาะในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมซักทำความสะอาดให้นะไม่ต้องห่วงนะไอ้ตรงเนี้ยเห็นดำๆอย่างเงี้ย เห็นมองๆงี้นะ ถ้าผมทำครับป้ายแดงอายแน่นอนนะครับและที่สำคัญหน้ากระจกหน้าต่างออโต้ฝั่งคนขับครับ กระจกภาพไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยมีเซ็นทรัลล็อกให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าเนาะว่าอยู่ในสภาพอะไรยังไงมา ขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วกัน อ่าโอ้โหแอร์เปิดมาเย็นเจี๊ยบเลยครับเลขไมล์แสดงที่ หนึ่งแสน เพิ่ง หนึ่งแสน เองนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งพัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับนะก็มีบอกอุณหภูมิภายนอกนะครับนะหน้าปัดสีสวยแบบนี้ครับพวงมาลัยรอยแหวนขูดไม่มีแน่นอนนะครับนะสภาพเดิมๆแรกเข้าวิธีดูรถมือสองให้ดูสภาพเดิมๆนะครับว่ามันเดิมตรงไหนอะไรยังไงเนาะ แต่จะมาดูเป็นรถป้ายแดงมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่ารถผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ที่สำคัญแดชบอร์ดครับจุดวางพระนะจุดวางอุปกรณ์จับโทรศัพท์ไม่มีแน่นอนนะครับนะสภาพแจ่มๆสวยๆแอร์แบ็กมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะที่ดึงขึ้นนะเขาเป็นตัวสูงก็ต้องมีให้นะครับ ที่สำคัญเครื่องเล่นนะครับ นี่ แป๊บหนึ่งนะนี่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับหรือใครอยากโหลดเพลงเข้ามาที่ ยู เอส บี ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับนะสวยๆแจ่มๆด้านล่างมี เอ ซี สิบสอง โวลต์ให้นะครับนะฝั่งนี้ลูกค้าเขาไปซื้อไอตัวจุดบุหรี่มาให้แล้วเรียบร้อยนะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็ซื้อมาให้แล้วเรียบร้อยนะแต่ใครไม่อยากใช้งานถอดออกได้ถอดเก็บไว้บ้านได้ ปิดฝาตรงนี้ลง นะครับ นี่นะเกียร์ออโต้สวยๆโหมด Eco Power Mode มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ ที่พักแขนมีมาให้ คู่มือมีให้ครบเลยน้อยคันนะครับนะที่จะมีคู่มือครบขนาดนี้นะครับนะคันนี้ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มฟิล์มของลามิน่า นะครับฟิล์มเป็นของลามิน่าไม่รู้ไปเห็นไหม แป๊บนึงนะให้มันโฟกัสก่อนนี่นี่นี่นะ อ่านะครับ คือนี่นี่ของลามิน่านะครับนะของแท้แน่นอนนะครับกระจกตีตา toyota มาของแท้เหมือนกันใครอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมานะครับนะศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สองครับบริการเต็มที่เต็มร้อยชัดเจนนะเรื่องชัดเจนมาคุยกับผมได้นะครับ มาคุยกับผมได้เลย นะครับบริการเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนนะเรื่องกระบะไว้ใจแมนน้อยฝากกดติดตามไปด้วยและรถที่นี่ครับคัดรถเกรด A ให้แล้วเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็อยากให้เห็นสภาพแรกเข้านะฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยแต่อยากให้เห็นสภาพแรกเข้าคือรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีแน่นอนนะครับนี่คือตัวประเก็นตัวอะไรอยู่ในสภาพดีหัวน็อตนี้คมกริบอยู่แล้วนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วครับเครื่องดีเซล สองจุดสี่ ลิตรหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับมีตังในกระเป๋าเติมน้ำมันแค่นั้นพอนะครับนะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดแล้วนะครับนะแยกโซล่ามีมาให้นะครับที่สำคัญแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอสองปีนะแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับ nameplate อยู่ครบ นะครับคานด้านข้างนะคานหน้าหม้อน้ำครับโอ้โหนะสีสวยและคานด้านหน้ามีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับห้ามใหม่มาเด็ดขาด ดูรถมือสองไอคานพวกนี้ห้ามใหม่มาเด็ดขาดนะครับนะต้องมีร่องการใช้งานแบบนี้เลยนะครับนี่คือรถเดิมๆนะครับ นี่นะสวยไหมฝากระโปรงตีตา toyota มาของแท้ครับ หัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะ นี่ครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างคมๆแบบนี้ครับ อ่านี่เลยนะครับ สวยทั้งสองฝั่ง ของแท้แน่นอนนะสำหรับตัวแผ่นกันความร้อนเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ป้ายแดงอายแน่นอนนะครับ คันนี้ขอย้ำรุ่นอีกทีครับ คือ Toyota REVO นะครับนะ สองจุดสี่ ตัว E PRERUNNER ยกสูง Cab โฟร์ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์พึ่งแสนเดียวครับนะแสนกับอีก พัน เนาะราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ ผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะครับนะผ่อน เก้าพัน อ่ะผมตีให้เลขกลมๆนะ ผ่อนประมาณ เก้าพัน รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะ ได้รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะครับนะราคาดีๆ ผมคิดว่าคันนี้คุ้มที่สุด หารถก่อนสงกรานต์กลับบ้านสงกรานต์ครับ ช่องนี้ติดตามไม่ได้นะครับนะนั่งได้เยอะด้วยนะ มีแครี่บอยด้วยด้านหลังครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ